สวัสดีครับ หากพูดถึง7เซียนเราจะคิดถึงใคร แน่นอนหนึ่งในนั้นก็ต้องมีปลื้มจิตร์ ถินขาวอย่างแน่นอนนะครับ หากพูดถึงลูกยางสาวไทยเราจะคิดถึงใคร บอลเร็วของปลื้มจิตร์ ถินขาวก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน หากจะถามว่าใครเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกชาวไทย ปลื้มจิตก็ไม่น่าเป็นรองใครเช่นกันนะครับ ปลื้มจิตร์ ถินขาวหรือที่มีชื่อเล่นว่าหน่องนั่นเองนะครับก็เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2526 ที่อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนั่นเอง ส่วนสูง 180 เซนติเมตรนะครับ มีจุดตบที่ 303 และบล็อก 283 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ปลื้มจิตก็เป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และได้มีงานอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการในวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เป็นผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่ง middle block หรือที่เราเรียกว่าบอลเร็วบล็อกกลางนั่นเองนะครับ ปลื้มจิตร์ ถินขาวติดทีมชาติตอนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 4 หลังจากติดทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้นก็เล่นให้กับทีมชาติมาตลอดจนถึงอายุ 37 ปีนะครับ จนถึงอำลาวงการนั่นเองนะครับ ปัจจุบันปลื้มจิตก็ยังคงเล่นวอลเลย์บอลในไทยแลนด์ลีกอยู่นะครับ หลังจากประกาศอำลาทีมชาติแล้วก็เล่นให้กับสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรี เบอร์เสื้อที่ใส่ก็คือหมายเลข 5 ก็คือเบอร์เดียวกันกับทีมชาตินั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ทำงานเป็นนักการตลาดของนโยบายและแผนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นเจ้าของช่อง YouTube ชื่อว่า PJ Story นั่นเองนะครับ ปลื้มจิตร์ ถินขาวมีโอกาสไปแข่งวอลเลย์บอลอาชีพในต่างประเทศมาแล้วมากมาย ได้แก่จีน รัสเซีย เวียดนาม ตุรกี อาเซอร์ไบจานนะครับ ที่ไปเล่นแต่ละที่นั้นนานหลายปีเลยทีเดียว ปลื้มจิตก็เป็นบุตรสาวของวันชัย ซึ่งก็เป็นบิดานะครับ และก็สมฤดีมารดา มีพี่ชายชื่อพีระเวชชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก โดยมีบิดาและเป็นผู้สอนส่งเสริมด้านการกีฬา ตอนเด็กเล่นทั้งฟุตบอล บาสเกตบอล ปิงปอง และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ปลื้มจิตก็ได้เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตอนเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ติดทีมชาติตอนมัธยมศึกษาปีที่ 4 หลังจากนั้นก็ติดทีมชาติตลอดมานะครับ สมัยเรียนชั้นประถมศึกษาปลื้มจิตได้เล่นนักปิงปองของโรงเรียน เมื่อจบการศึกษาก็ได้ไปเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ด้วยโควต้าพิเศษ จึงไปคัดตัวเป็นนักวอลเลย์บอลของโรงเรียนนั่นเองนะครับ โดยมีบิดาเป็นผู้ส่งเสริมให้เล่นวอลเลย์บอล เมื่อปลื้มจิตจบการศึกษาปริญญาตรีก็ได้บรรจุเข้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจในตำแหน่งนักการตลาดกองนโยบายและแผนกองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ นอกจากนี้แล้วยังเคยร่วมงานถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณากับสายการบินแอร์เอเชียในปีพ.ศ. 2555 และน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟแปรงจัดฟันเซตเทมมาในพ.ศ. 2557 อีกด้วยนะครับ ปลื้มจิตนั้นเป็นนักกีฬาปิงปองมาตั้งแต่สมัยประถมนะครับ แต่ความจริงแล้วเจ้าตัวสามารถเล่นกีฬาได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นปิงปอง ฟุตบอล หรือบาสเกตบอล เพราะว่าในครอบครัวชอบเล่นกีฬาโดยเฉพาะคุณพ่อนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่จะเห็นปลื้มจิตถอดเสื้อเตะบอลกับเด็กแถวบ้านเป็นประจำอยู่นั่นเองนะครับ ในสมัยเด็กนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ระดับมัธยมศึกษา ปลื้มจิตก็ตัดสินใจเลิกเล่นปิงปอง และหันมาฝึกซ้อมวอลเลย์บอลตามที่คุณพ่อแนะนำ เพราะว่าต้องการให้เจ้าตัวได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนักกีฬาของโรงเรียนอ่างทอง ปัทมาโรจน์วิทยาคม แต่ว่าช่วงแรกปลื้มจิตไม่ค่อยมีความสุขกับการเล่นวอลเลย์บอลมากนักนะครับ เพราะว่าฝีมือยังเป็นรองคนอื่นๆพอสมควร เจ้าตัวจึงตัดสินใจลาออกจากทีมและกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปนั่นเอง เส้นทางวอลเลย์บอลของปลื้มจิตเหมือนว่าจะจบลงไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ลาออกจากโรงเรียน แต่ว่าหลังจากนั้นอีก 2 ปีก็ซึ่งอยู่ม.3 นั่นเอง เจ้าตัวก็มีโอกาสกลับไปฝึกซ้อมและเก็บตัวกับทีมโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากได้รับการชักชวนจากโค้ชที่ดูแลทีมนะครับ เพราะว่าความสูงของปลื้มจิตนั้นค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ เป็นอย่างมากและถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมพอสมควรนั่นเอง ปลื้มจิตลงสนามรับใช้โรงเรียนอ่างทองปัทมาโรจน์ได้เพียงไม่นานก็ถูกดึงตัวไปร่วมทีมโรงเรียนบดินทร์เดชาในช่วงมัธยมปลาย เนื่องจากโรงเรียนอ่างทองตัดสินใจยุติการทำทีมวอลเลย์บอลและกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตการเล่นวอลเลย์บอลของปลื้มจิตเลยทีเดียวนะครับ ในความเป็นจริงแล้วปลื้มจิตอาจจะยังไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับ แต่เมื่อได้รับการฝึกฝนจากทีมงานของอบดินทร์เดชา ฝีไม้ลายมือก็พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง บวกกับรูปร่างที่ได้เปรียบนักกีฬาคนอื่นๆ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจึงตัดสินใจเรียกตัวปลื้มจิตเข้าร่วมฝึกซ้อมเป็นแคมป์ทีมชาติ และจากนั้นไม่นานเจ้าตัวก็กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัตนเกรียงไกรนั่นเองนะครับ การได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยอาจจะเป็นเรื่องที่สวยหรูในสายตาคนทั่วไปนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วในช่วงแรกๆถือเป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสมากของปลื้มจิต เพราะว่าต้องฝึกซ้อมอย่างหนักควบคู่ไปกับการเรียนระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ จึงส่งผลให้เจ้าตัวเกือบถอดใจและอำลาทีมชาติไทยไปตั้งแต่ช่วงนั้นเลย แต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นของปลื้มจิต ในที่สุดก็สามารถผ่านช่วงเวลานั้นมาได้สำเร็จ ก่อนจะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆลูกยางชาวไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ความสามารถทางด้านการกีฬาทำให้ปลื้มจิตเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่มีโอกาสไปเล่นต่างแดนเป็นเวลานานหลายปี หลายครั้งที่เอ่ยถึงช่วงเวลาในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เจ้าตัวมักพูดเสมอว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะวอลเลย์บอล จากเด็กคนหนึ่งที่เคยเกือบเลิกเล่นวอลเลย์บอลไปแล้วในสมัยเด็ก กลับกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีเกือบทุกอย่างในชีวิตจากกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับ ช่วงเวลาในต่างแดนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญในชีวิตหลายๆ ครั้งที่ปลื้มจิตต้องพบกับความยากลำบากในการปรับตัว และพิสูจน์ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมทีมและผู้ฝึกสอนนั่นเอง อย่างสมัยที่เดินทางไปเล่นกับออรัมในลีกประเทศรัสเซียนะครับ เจ้าตัวก็เคยตำหนิว่าไม่จริงจังในการฝึกซ้อม และดูไม่มุ่งมั่นตั้งใจเหมือนผู้เล่นรัสเซียคนอื่นๆ แต่ว่าสุดท้ายปลื้มจิตก็สามารถทำให้ทุกคนยอมรับได้สำเร็จนั่นเองนะครับ ภาพจำของทุกคนส่วนใหญ่ที่มีต่อปลื้มจิตนั้น คือผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับ ที่โดดเด่นและยอดเยี่ยมที่สุดของประเทศไทย แต่แน่นอนมันเป็นความจริงที่คงไม่มีใครกล้ายกมือปฏิเสธอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าความจริงแล้วปลื้มจิตสามารถเล่นได้สารพัดตำแหน่ง รวมทั้งยังเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นอีกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเป็นผู้เล่นที่มีทักษะยอดเยี่ยม และพร้อมจะเรียนรู้ตลอดเวลานั่นเอง ปลื้มจิตน่าจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทำได้แบบทุกอย่าง รับดี ตีได้ บล็อกแน่น เสิร์ฟเยี่ยม คือคุณสมบัติที่มีอยู่ภายในตัวของปลื้มจิตนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์ของเจ้าตัวที่ผ่านการเล่นในระดับสูงมาแล้วอย่างโชกโชน แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือความตั้งใจฝึกซ้อมมาตั้งแต่สมัยเด็กนั่นเอง จึงส่งผลให้เจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งนั่นเองนะครับ อาจารย์นิพนธ์ แจ่มแจ้ง ผู้ฝึกสอนโรงเรียนบดินทร์เดชา กล่าวถึงปลื้มจิตในช่วงที่เคยร่วมงานกันมาว่า ปลื้มจิตคือตัวอย่างที่ดีของนักกีฬาทุกคน เพราะว่าเขาทำได้ดีทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามในการฝึกซ้อมก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ และทำความเข้าใจกับเทคนิคต่างๆได้เป็นอย่างดี เรียกว่าสอนอะไรไปก็เข้าใจและสามารถนำมาใช้ได้หมด ส่วนเวลาที่ไม่มีการแข่งขันปลื้มจิตก็พยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องของการเรียนตามงานที่ขาดให้ครบตามสอบกับอาจารย์คนนั้นคนนี้เสมอ ซึ่งเป็นนักกีฬาเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการชื่นชมในเรื่องของระเบียบวินัย แม้วันนี้จะเลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว แต่ยังคงไม่มีใครลืมในผลงานที่เธอได้ฝากไว้กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนละครับ เพราะเธอเป็นหนึ่งในทีมชุดที่พลิกโฉมหน้าของวงการวอลเลย์บอลที่ไม่มีคนดูอยู่กระจุกหนึ่ง จนปัจจุบันคอกีฬาต้องรีบกลับเข้าบ้านมาเปิดจอทีวีเพื่อส่งเสียงเชียร์พวกเธอนั่นเองนะครับ อยู่ในทุกความสำเร็จตั้งแต่แชมป์ซีเกม แชมป์เอเชีย รองแชมป์เอเชียนเกม และในศึกชิงแชมป์โลก ความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่เพิ่มกีฬายอดนิยมให้กับวอลเลย์บอล แต่ยังคงส่งต่อแรงบันดาลใจทำให้เด็กรุ่นต่อๆไปอยากเติบโตมาให้เก่งให้ได้แบบเธอนั่นเองนะครับ